ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำ วันเสาร์ที่ 24 เดือนที่ 6 ในหัวข้อเรื่อง อย่ารักโลกนี้ อย่ารักโลกหรือสิ่งของในโลก ถ้าใครรักโลก ความรักของพระบิดาไม่ได้อยู่ในผู้นั้น 1 ยอห์นบทที่ 2 ข้อที่ 15 นี่เป็นหนึ่งในข้อพระคัมภีร์ข้อแรกๆ ที่สร้างความประทับใจให้กับเด็กวัย 8 ขวบ ที่มีจิตใจเปิดกว้าง นี่เป็นการป่าวประกาศของพระเจ้า และถือเป็นที่สิ้นสุด ซึ่งบอกว่าถ้าคุณรักโลก ความรักของพระบิดาไม่ได้อยู่ในคุณ คุณอาจกล่าวสารภาพเป็นพันครั้งว่าคุณรักพระเจ้า แต่ถ้าคุณรักโลกหรือสิ่งของของโลก แสดงว่าความรักของพระบิดาไม่ได้อยู่ในคุณ บางคนถามว่า ทำไมพระเจ้าถึงบอกเราว่าอย่ารักโลก ในเมื่อพระคัมภีร์กล่าวว่า พระเจ้าทรงรักโลกดังนี้ คือได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ ทำไมเราจึงไม่สามารถรักโลกเหมือนที่พระบิดารักได้ พระเจ้าทรงรักโลกของมนุษย์ พระองค์ทรงรักผู้คนและส่งพระเยซู พระบุตรของพระองค์ไปช่วยพวกเขาจากบาป ไม่ใช่ระบบและสิ่งต่างๆในนั้น 1 ยอห์นบทที่ 2 ข้อที่ 16 กล่าวว่า เพราะว่าทุกสิ่งที่อยู่ในโลก คือตัณหาของเนื้อหนัง และตัณหาของตา และความทะนงในลาภยศไม่ได้มาจากพระบิดา แต่มาจากโลก พระคัมภีร์กำลังเตือนเราให้ต่อต้านการฝักใฝ่ทางโลกและเนื้อหนัง จงปฏิเสธที่จะได้รับอิทธิพล หรือถูกชักจูงโดยวิญญาณของโลก พระคัมภีร์กล่าวว่า ท่านทั้งหลายรู้ว่าการเป็นมิตรกับโลกนั้นคือการเป็นศัตรูกับพระเจ้าไม่ใช่หรือ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ต้องการเป็นมิตรกับโลก ก็ตั้งตัวเป็นศัตรูกับพระเจ้า ยากอบบทที่ 4 ข้อที่ 4 ในฐานะธรรมิกชนของพระเจ้า เราไม่ควรมีส่วนร่วมในการสนทนาที่ไม่ใช่ฝ่ายวิญญาณ ซึ่งบางครั้งพวกเขาใช้เวลาหลายชั่วโมงในการโต้เถียงกัน เกี่ยวกับทีมกีฬาที่พวกเขาชื่นชอบ และเกือบจะมีเรื่องชกต่อยกัน พวกเขาใช้เวลาหลายชั่วโมงไปกับการดูภาพยนตร์และรายการทีวี แต่เมื่อถึงเวลาอธิษฐานหรือศึกษาพระคำ พวกเขาผล็อยหลับไป อย่าหลงใหลและถูกดูดกลืนไปกับสิ่งเหล่านั้น จนถึงจุดที่มันขับเคลื่อนชีวิตคุณ และหันเหความสนใจของคุณไปจากวัตถุประสงค์ของคุณ คุณอยู่ในโลกนี้เพื่อวัตถุประสงค์ของพระเจ้า ดังนั้นจงคิดให้แตกต่าง และตระหนักถึงวัตถุประสงค์ที่สูงกว่า ซึ่งพระเจ้าได้เรียกคุณในพระคริสต์ ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก โลกได้ถูกตรึงไว้จากข้าพระองค์แล้ว และข้าพระองค์ก็ถูกตรึงไว้จากโลกนี้แล้ว ข้าพระองค์ดำเนินชีวิตอยู่เพื่อพระคริสต์ และข้าพระองค์ปฏิเสธที่จะถูกครอบงำโดยวิญญาณของโลก และไม่ถูกล่อลวง โดยกระแสแห่งความรู้สึก เนื้อหนัง กามราคะ และทางโลก ข้าพระองค์มาจากเบื้องบน และความคิดของข้าพระองค์ก็จดจ่ออยู่กับสิ่งที่อยู่เบื้องบน ข้าพระองค์เป็นทูตของพระคริสต์ ซึ่งถูกเรียกให้สถาปนาสวรรค์ และความชอบธรรมในหัวใจของมนุษย์ ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์